ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพลอยก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ Flight Experience นะคะ นั่นก็คือที่ที่เหมาะสำหรับคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินนะคะ ต้องมาลองที่นี่เลยค่ะ
ยืนมานั่ง
แต่ว่าข้างในนั้นจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน
ยืนมานั่งดีๆมานั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวไปดูพร้อม
รอรับ
ๆ กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มี boarding pass มาด้วย
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวยื่นให้เลยละกัน
ได้ครับเดี๋ยวทำการเช็คอินนะครับผม
ค่ะ
ยื่นที่ front
นี่วันนี้เขาเตรียมพร้อมนะคะ
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเช็คอินเรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะ ก่อนอื่น
ครับผม
คุณกฤษนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาไปไปชมแล้วก็ไปทดลองขับพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
นะคะ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญตามมาด้านในได้เลยเดี๋ยวเราจะไป briefing กันก่อนนะครับผมเชิญครับ
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มต้นเข้ามาที่นี่เนี่ยพลอยก็ต้องมาเช็คอินก่อนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณกฤษจะพาไปไหนต่อคะ
เราจะพาไปที่ห้อง brief นะครับจะทำการ
ค่ะ
briefing ก่อนขึ้นบินนะครับ
อื
เพื่อจะได้ทราบเบื้องต้นว่าวันนี้เราสามารถจะบินแบบไหนได้บ้างแล้วก็ได้รู้นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับว่าเขามีหน้าที่อะไรและมันอยู่ตรงไหนบ้างในห้องนักบินนะครับผม
ม ค่ะ อะไรบ้าง อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมานั่งในส่วนนี้ก่อน
ต้องครับ
นะคะ โอ้ยเหมือน
เชิญได้เลยครับ
เป็นเก้าอี้เครื่องบินจริง ๆ เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ
วันนี้ครับเราจะบินกันสามสิบนาทีนะครับก็จะไปฝึกการ take off กับ landing
ค่ะ
ก็คือจะได้ทราบขั้นตอนทั้งหมดว่านักบินเนี่ยเอาเครื่องบินขึ้นไปได้ยังไงแล้วเอากลับลงมาได้ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ หลังจากดูวิดีโอสาธิตเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปลองขับจริง ๆ แล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญตามมาทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งฝั่งซ้ายนะครับ
นี่นะคะ
ใช่ครับฝั่งซ้ายจะเป็นเก้าอี้ของกัปตันนะครับผมเชิญเลยนะครับที่เห็นตรงหน้านี้เรียกว่าโยกนะครับเราจับสองมือแบบนี้ครับอ่าเหมือนพวงมาลัยในรถนะครับ
อืม ค่ะ
อยากจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็บิดไปทางซ้ายครับอ่าลองดูไปบิดเลยครับลองดูบิดเลยอ่าเลี้ยวขวาบิดขวาอ่าเดี๋ยวถัดมานะครับเรามาดูตรงกลางตัวนี้นะครับจะเรียกว่า throttle quadrant นะครับประกอบไปด้วย thrust lever หรือว่า throttle นะครับตัวนี้คือคันเร่งนั่นเองมีสองเครื่องยนต์นะครับมีสองก้านเวลาอยากจะเร่งเครื่องเราก็ผลักขึ้นไปเท่าๆกันรอบเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้นมานะครับอยากจะลดความเร็วแล้วก็ดันกลับลงมา
อืม
นะครับ รอบก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ จะเรียกว่า reverse thrust นะครับ
ค่ะ
reverse thrust คืออุปกรณ์ที่จะกลับด้านของไอพ่นเครื่องบินนะครับปกติไอพ่นจะพ่นมาทางทิศไปข้างหลังใช่ไหมครับเพื่อผลักให้เราไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอเราเปิดใช้เขาขึ้นมาเนี่ย เขาจะพ่นออกมาข้างหน้าแทน
อื
นะครับ
ม
จะมีประโยชน์มากเวลาที่เครื่องบินลงมาจอดนะครับ จะทำให้ไม่มีแรงผลักต่อไปข้างหน้า แล้วก็จะต้านการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทำให้ใช้ระยะในการเบรกตัวน้อยลง
อืม
นะครับ วิธีใช้เราก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ปิดแล้วก็ปิดกลับลงไปนะครับผม
ใช้เฉพาะเวลาลงจอด
ใช่ครับเวลาลงมาแตะที่พื้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ถัดมานะครับ ตัวนี้คือ speed brake นะครับ speed brake จะเป็นแผ่นที่จะตั้งขึ้นมาบนปีกทั้งสองข้างนะครับ พอตั้งขึ้นมาก็จะต้านลมนะครับพอต้านลมเครื่องบินก็ไปได้ช้าลง ก็ทำหน้าที่ชะลอความเร็วอีกเหมือนกันนะครับ
อืม
หน้าที่คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เราใช้บนฟ้าก็ได้ บนพื้นก็ได้อ่าแต่ตัวนี้
อ๋อ ใช้บนพื้นอย่างเดียว
บนพื้นเท่านั้นใช่ครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้คือ flaps นะครับ flaps คืออุปกรณ์ที่คอยเพิ่มแรงยกให้กับเครื่องบิน มันจะติดอยู่ใต้ปีกข้างหลังตรงนี้ครับ เวลาใช้เขาจะกางออกมา อ่า ถ้าเคยสังเกตนั่งเครื่องบินใกล้ๆปีก
อือฮึใช่ใช่
จะเห็นว่าเวลาจะลงหรือจะขึ้นเนี่ย มันจะกางออกมานะครับ พอกางออกมาปุ๊บก็เสมือนกับว่าทำให้ปีกเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ พอมีพื้นที่มากขึ้นก็ทำให้เครื่องเนี่ยมีแรงยกเพิ่มขึ้น ก็พยุงให้เครื่องเนี่ยลอยได้นานขึ้นนะครับ ก็จะมีประโยชน์เวลาที่เครื่องจะ take off หรือ landing เนี่ย ก็จะใช้ระยะในการ take off หรือ landing สั้นลงนะครับแล้วเวลาลงมาเนี่ย
สั้น
ก็จะใช้ความเร็วในการ approach หรือว่าความเร็วในการที่จะลงจอดเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อความเร็วน้อยลงเราก็เบรกสั้นลงถูกไหมครับ เหมือนรถเลย มาเร็วๆก็ต้องใช้ระยะเบรกเยอะ แต่ถ้ามาช้าหน่อยก็ใช้ระยะสั้นลง
อืม
นะครับถัดมาเรามาดูจอหลักของเรานะครับ จอตัวนี้เรียกว่า
ค่ะ
primary flight display สีฟ้าสีน้ำตาลก็คือท้องฟ้ากับพื้นดินข้างนอกนะครับอ่าเขาจำลองมานะครับ เส้นตัดตรงกลางสีขาวคือเส้นขอบฟ้านะครับ เส้นที่ตัดระหว่างฟ้ากับพื้นดินนะครับ
ค่ะ
จุดดำๆตรงกลางคือหัวเครื่องบินนะครับ
อ่าฮะ
อ่าที่เห็นเป็นตัว L คว่ำสองข้างคือปีก
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เปรียบเสมือนกับว่าเรามองเครื่องบินจากข้างหลังแบบนี้อยู่
อ่าฮะ
เห็นไหมครับ มีปีกก็มีหัวอย่างนี้ ถ้าเครื่องบินบินแบบนี้ จุดดำๆก็จะวิ่งขึ้นไปบริเวณสีฟ้า
อือฮึ
ถ้าเลี้ยวขวาปีกก็จะเอียงตามจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังบินท่าทางไหนอยู่
อือฮึ
นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ แถบฝั่งซ้ายที่มีตัวเลข
อันนี้นะคะ
ใช่ครับ แถบนั้นนะครับจะบอกความเร็วของเรานะครับ เป็น speed tape
อ่าฮะ
บอกว่าเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ หน่วยเป็นน็อตหรือว่าไมล์ทะเลต่อชั่วโมง
อืม
นะครับ จะทำงานเมื่อเราวิ่งเร็วกว่า สามสิบ น็อตขึ้นไปแล้ว
อืม
นะครับ ถัดมาฝั่งขวาตรงนี้นะครับ จะบอกความสูงว่าเราอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลกี่ฟุต
เท่าไหร่อ๋อ
นะครับ โอเค ตอนนี้ก็แสดงว่าที่นี่เนี่ยเกือบเท่าระดับน้ำทะเลเลยนะครับ สังเกตประมาณสัก เจ็ดแปด นะครับ
อือฮึ
โอเค ถัดมาจอนี้นะครับ จะเรียกว่า navigation display นะครับ จอนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับ จี พี เอส ในรถนะครับ แล้วก็เป็นเข็มทิศด้วยนะครับ สังเกตสามเหลี่ยมตัวนี้คือตัวเรานะครับ เห็นไหมฮะโอเคเราซูมอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ทิศพอลากจากหัวสามเหลี่ยมขึ้นไป ชนกับขอบนอกซึ่งเปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เส้นนี้มาลากเจอปุ๊บก็อ่านออกมาว่าตอนนี้เรากำลังหันหน้าไปที่ทิศสองห้าสาม
ค่ะ
โอเคนะครับ วงกลมสีเขียวข้างในตัวนี้คือสนามบินหรือว่ารันเวย์นั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็จอนี้ยังจะบอกเครื่องบินที่อยู่รอบๆตัวเราด้วยอย่างเช่นพวกนี้อ่าอ่าเรา
อันนั้นเป็นสัญลักษณ์เครื่องบิน
ใช่ครับ เราจะบอกว่าเขาอยู่สูงหรืออยู่ต่ำจากเราเท่าไหร่ เราจะได้กะได้
อืม เปรียบเทียบกับตัวเรา
เราจะได้ระมัดระวังได้นะครับ ไม่ทำให้เกิดการชนกันได้นะครับ โอเค ถัดมาจอนี้ Engine Display Unit บอกเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
รอบเครื่องยนต์ อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็น้ำมันที่เรามีนะครับมีทั้งหมดสามถังด้วยกัน
อือฮึ ค่ะ
ข้างในเป็นน้ำหนักของน้ำมันที่เรามีนะครับ
อือฮึ
ถัดมาข้างล่างตัวนี้คือ เอฟ เอ็ม ซี หรือว่า Flight Management Computer นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้คำนวณนะครับ ค่าต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ จะเปรียบเสมือนมันสมองของเครื่องเลยนะครับ
อือฮึ
ความเร็วในการ Take off Landing ต้องใช้เท่าไหร่ดี หรือว่าเราต้องการจะวางแผนการบินนะครับ อ่าเคยได้ยินไหมครับเสียงนี้
อ่าฮะ
อ่า พอเสียงนี้ได้ยินปุ๊บ ลูกเรือเขาจะกลับไปนั่งที่รัดเข็มขัดได้เรียบร้อย เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ วี วัน ครับ rotate ดึงขึ้นมาเลยครับ
เนี่ยเหรอคะ
ดึงขึ้นมา ดึงเลยครับ ดึง โอเคครับอ่ะค้างไว้นะครับ โอเคตอนนี้ค่อยๆเลี้ยวขวานะครับค่อยๆเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวาเลยโอเคนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
นะครับ
โอเค
เอาละครับ ถัดมาเดี๋ยวจะดันไปข้างหน้านิดนึงเลี้ยวขวาไปด้วยนะครับเลี้ยวขวาไปด้วย
เร็วด้วย
อ่า ดันไปข้างหน้านิดนึงให้ความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่าคราวนี้ flap หนึ่งนะครับ เก็บ flap หนึ่ง เลื่อนมาที่เลขหนึ่ง
นี่นะคะ
โอเคครับ
นี่ทะเลอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วครับมีเรือด้วยนะครับ
อ๋อ
อ่าต่อไป flap up ได้เลยครับ flap up ได้เลย
เนี่ยคะ
ใช่ครับ เก็บล้อนะครับอ่ะ gear up เลย ดึงออกมาครับ
ไหนนะคะ
ดึงออกมาแล้วก็ดันไปสุดครับ เก็บล้อใช่
นี่
เออ ขวานิดนึงนะครับเลี้ยวขวา ตอนนี้เราอยู่เลี้ยวมาทางซ้ายจากเห็นแล้วครับ เห็นรันเวย์ไหมครับ
ไหนคะ
ที่เป็นตรงกลางเลยนะครับ
อ๋อโอเค
ที่มีไฟขาวๆอยู่เลี้ยวขวานิดนึงครับเลี้ยวขวานิดนึง เอาละครับ ต่อไปความเร็วเหลือร้อยหกสิบครับ
อ๋อต้องค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ อ่าต่อไป flap ยี่สิบห้าครับ flap ยี่สิบห้า โอเคความเร็วร้อยสี่สิบครับ เอาละครับ นะครับ เริ่มเราก็เริ่มลงมาเห็นเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆระหว่างนี้จะทำ before landing check นะครับ engine start switches continuous speed brake arm gear down to green flap forty ครับ for landing check complete เห็นไหมครับ ก่อนลงก็เช็คกางล้อแล้วนะ กาง flap แล้วนะ
อืม
เบรกเซ็ตนะ นะครับ ต่อไปเราดูไปข้างหน้านะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมองมองรันเวย์นะครับ
ค่ะ
อ่า เริ่มเริ่มตรงนะครับ อ่า เลี้ยวขวานิดนึงให้กลับมาตรง เลี้ยวขวานิดนึงให้กลับมาตรง เท้ามาเตรียม
เท้าไว้ตรงไหน
เหยียบ อ่า ส้นเท้าไว้ที่พื้นครับ
ค่ะ
ขวานิดๆนะครับ เช็คครับ five hundred มือมาเลยครับ กดสองทีนิ้วนิ้วโป้ง
นี่นะ
ใช่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ จับไว้เลยนะครับ จับไว้ อ่ะ มือซ้าย มือซ้ายก็ประคองทิศทางของเครื่องไป ขวานิด เช็คครับ อ่า เลี้ยวซ้ายกลับมานิดนึงครับ เลี้ยวซ้ายกลับมา โอเค continue ครับ landing เช็คอ่าต่อไปนะครับค่อยๆดึงขึ้นมามือซ้ายดึงขึ้นมาดึงดึงมือขวานะครับตัดมา ยังไงครับ เออนั่นแหละ อ่าเปิด reverse ขึ้นมาเลยเปิด reverse เลยครับเปิดขึ้นมา
นี่
นะครับก็จะช่วยทำให้เครื่องเนี่ย
อ๋อมันเบรกเนาะมัน
ชะลอความเร็วได้อย่างรวดเร็วเลย
เบรก
ใช่อ่า sixty knot ครับเราก็ปิดลงไปได้ละ
นี่เหรอ
อ่าใช่ครับ
ค่ะก็หลังจากที่ออกมาจาก simulator แล้วนะคะก็ตอนนี้พลอยเข้าใจแล้วแหละว่าความยากของนักบินเป็นแบบนี้นี่เองนะคะเพราะว่ายุ่งยากมากๆเลยแต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ครับผม ครับ ใช่ไหมครับ
นะคะทีนี้จะเรียนถามคุณเกรดนิดนึงนะคะเกี่ยวกับ flight experience เนี่ยค่ะว่า
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดกว้างสำหรับทุกทุกทุกท่านที่สนใจได้ถูก
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ
ครับผม
แล้วเรามีจำกัดอายุไหมคะว่าต้องอายุช่วงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
คือเรารับน้องๆตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปเลยครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ มาสามารถมาใช้บริการได้
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเหมาะสำหรับคนที่จะเป็นนักบินหรือเปล่าเอ่ย
ไม่จำเป็นครับคืออย่างที่อย่างที่บอกอะครับน้องๆตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปบางท่านอาจจะแบบอยากจะลองมาลองดูว่าเอ๊ะนักบินเนี่ยเวลาทำงานเนี่ย
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้าง เขาจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขาจะได้เลือกได้ว่าเขาอยากจะเป็นจริงๆหรือเปล่านะครับหรือหรืออย่างบางท่านที่เป็น
อืม อืมมาลองดูก่อน
ผู้ใหญ่นะครับอาจจะเป็นความฝันในวัยเด็กที่อยากจะเป็นแต่ว่าไม่ได้เป็นก็มาลองใช้บริการเพื่อเติมเต็มส่วนตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืมทำตามความฝันสักสักครั้งห่นึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช มาลองดูนะครับหรือบางคนที่เป็นนักบินอยู่แล้วอยากจะมาลองฝึกก็ได้เช่นกันครับ
ค่ะ อืม
เปิดกว้างมากครับ
เปิดกว้างสำหรับทุกท่านนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณกฤษมากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็พาพลอยไปเที่ยวแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วย
ยินดีมากครับ
นะคะต้องขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
เอาละค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะพลอยจะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปออกกำลังกายด้วยค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามนะคะสำหรับช่วงนี้ต้องพักสักครู่ค่ะ